มันจะมีช่องหนึ่งครับทุกคนที่ชอบทำคลิปเกรียนคนไม่ว่าจะเป็นการเอา ID ของสตรีมเมอร์ท่านอื่นมาแฮ็กหรือเป็นการบอกว่าแจก ID ระดับเทพ แล้วก็ไปหลอกคนดูว่าแจกแต่ในคลิปก็ใจหมาใส่คนดู หรือว่าจะเป็นการที่เอา ID ของคนอื่นมาถอดของนะครับทุกคน วันนี้ทุกคนผมจะมาแก้แค้นช่องนั้นให้ทุกคนได้ดูนะครับผมนะ จะเป็นใครเดี๋ยวทุกคนไปดูกัน ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคนวันนี้จะอยู่กันที่ ID ของมิ่งโดนเต่าในเซิร์ฟเวอร์ 13 นะครับทุกคนนะ ซึ่ง ID นี้ก็เป็นของพี่มอมิ่งใจหมานะครับทุกคนนะ ซึ่งผมบอกเลยว่าเขาชอบทำคลิปใจหมาไงทุกคนนะ ผมก็เลยอยากจะให้เขาลองโดนซะบ้างผมบอกเลยนะคลิปนี้ไม่มีเตรียมทุกคนนะ ผมลงทุนเงินเองกับมือนะครับทุกคนนะ คือผมลงเงินเองนะนี่คือฟักเงินออกมาทำคลิปนี้เองโดยเฉพาะเลยนะครับทุกคนนะก่อนรับชมคลิปต่อทุกคนผมขอฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับทุกคนนะถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์มากันได้นะครับทุกคนนะว่าอยากให้ไปเกรียนคนไหนนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมจะไปจัดให้ แบบไลน์ต่อไปอบาสเอ็กไหม <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นนะครับทุกคนนะ แล้วก็สำหรับใครกำลังมองหาร้านเติมเกมที่เป็นโนหนึ่งนะ ตอนนี้ผมขอฝาก Richman Shop นะครับทุกคนนะ ไปดูกันเลยไป
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้มยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมผ่านเว็บในแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด หรือจะเติมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตนานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งเว็บและ LINE เติมถูกเติมไวต้อง Richman Shop
โอเคครับทุกคนนะ แล้วก็ใครอยากสุ่มรหัสฟรีๆหรืออยากสุ่มรหัสแบบรหัสเทพอะทุกคนนะหรือกล่องสุ่มรหัสหรือซื้อขายรหัสนะทุกคนผมขอแนะนำเว็บเต่าเชช็อปนะครับทุกคนนะ ก็สามารถไปลองสุ่มกันได้นะครับทุกคนนะใครอยากได้โค้ดฟรีก็ทักมาที่เพจเต่าเชเลยนะครับทุกคนนะไปดูกันเลย
สำหรับใครกำลังมองหาเว็บซื้อขายรหัสเกม One Punch Man RoV Black Clover หรือเว็บสุ่มรหัสเกม One Punch Man RoV Black Clover ขอเสนอเต่าเชช็อปครับผมอัปเดตล่าสุด 2024 ทุกคนใครยังไม่มีสมาชิกสามารถไปกดที่สมัครสมาชิกได้นะครับผมสมัครสมาชิกก็กรอกเป็นชื่อผู้ใช้ทุกคนนะผมจะกรอกมั่วไปนะ WEE 55กันนะเป็นชื่อผู้ใช้นะผมส่วนรหัสจะเป็นต้องตั้งขั้นต่ำ7ตัวผมใส่1 2 3 4 5 6 7นะผมยืนยันรหัส1 2 3 4 5 6 7ผมส่วนอีเมลทุกคนใส่มั่วได้ผมเป็นอย่างเงี้ยผมใส่มั่วไปนะอีเมลอ่ะอีเมลผมใส่มั่วเลยทุกคนนะไม่ต้องใส่ถูกก็ได้นะสำหรับอีเมลทุกคนนะและกดว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติทุกคนนะอ่ะเข้าสู่ระบบเรียบร้อยทุกคนนะในเว็บผมก็จะมี ID ดองตั๋วล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดทุกคนนะที่เปิดทุกวันเสาร์นะแล้วเป็นกล่องสุ่มสุลต่านทุกคนเริ่มต้น 15 บาทมีเกลือทุกคนนะในกล่องก็จะมีพวกตั๋วดำ ID ไก่ตั๋วแล้วก็เป็น ID รหัสเทพนะครับผมแล้วก็เป็นเงิน wallet ทุกคนนะแล้วก็กล่องสุ่ม10 บาทวัดใจทุกคนนะกล่องนี้ก็จะมีพวก support ID รหัสเทพแบบว่าไม่เทพมากทุกคนนะแล้วก็เป็นไก่ตั๋วแล้วก็ดองดำครับผมแล้วก็กล่องสุ่มสุดเทพผมเป็นกล่องสุ่มสุดเทพแบบว่าไม่มีเกลือทุกคนนะในกล่องนี้ไม่มีเกลือกล่องละ25 บาททุกคนนะจะเป็น ID ระดับเทพแบบหลาย ID มากๆนะครับทุกคนตอนนี้ผมยังไม่เติมสต็อกให้ทุกคนนะเดี๋ยวจะมาเติมสต็อกให้นะผมแล้วก็มีเป็นเงิน wallet ไก่ตั๋ว support แล้วก็จะเป็น ID ดองดำนะทุกคนนะสำหรับกล่องสุ่มระดับเทพนี้นะครับทุกคนนะแล้วก็จะมีสินค้าเพิ่มเติมทุกคนสินค้าเพิ่มเติมก็จะเป็น ID สุดเทพที่ตอนนี้ผมยังไม่ลงสต็อกทุกคนนะเป็น ID One Punch Man สุดเทพนะแล้วก็เป็นกล่องสุ่มแล้วก็เป็น ID RoV สุดคุ้มนะครับผมแล้วก็เป็น ID ดองตั๋วเซิร์ฟล่าสุดนะทุกคนนะและสำหรับใคร อยากได้โค้ดไปสุ่มฟรีทุกคนนะกดที่ติดต่อไปจะเด้งมาที่ Facebook ผมเลยทุกคนนะสามารถมารับโค้ดสุ่มฟรีกันได้นะผมนะแค่แจ้ง username ที่สมัครในเว็บผมนะครับผมประมาณนี้ครับผมฝากกันด้วยครับ
ไปโอเคประมาณนี้ทุกคนนะซึ่งพี่มิ่งเนี่ยทุกคนก็ได้รู้นะเขาชอบทำคลิปใจหมาหลาย EP มากทุกคนนะไม่ว่าจะไปเกรียนคนนู้นคนนี้หรือเอา ID น้องมาถอดของแต่วันนี้เขาโดนกับตัวไงทุกคนนะ คือโดนกับตัวผมบอกแค่นี้แล้วผมบอกเลยว่าผมไม่แบบ ผมเปลี่ยน ID แบบเปลี่ยน ID ไปทุกคนนะแล้วผมไม่ส่ง ID คืนให้เขาด้วยแล้วเดี๋ยวผมจะแจก ID นี้ให้ทุกคนด้วย <laughs> ทุกคนเดี๋ยวไปดูความสนุกกันว่าผมแฮก ID เขายังไงนะครับผมไปดูกันเลยไป
บอกว่าไอ้นี่นะ ขอดู ID ขอดู ID หลักนะครับ เดี๋ยวพี่จัดให้
ตอนนี้ผมเป็นการพากย์ซ้ำนะครับทุกคนนะคือตอนนี้ผมพยายามหลอกล่อให้พี่มิ่งเนี่ยแกเข้า ID หลักก่อนนะครับทุกคนนะเพื่อที่ผมจะทำการแฮ็ก ID แกคาไลท์นะครับทุกคนนะไปดูกัน
นี่นะเป็น ID นี้นี่ครับ นี่นะ ID ที่มีกายหงิดเป็นประมุขนะครับ นี่นะ ID เซิร์ฟเดียวกับกายหงิดนี่ครับก็ ID พี่เองนะ ID หลักของพี่เองนะเซิร์ฟ12นี่ครับ นี่นะกายหงิดก็คือนี่นะครับ อ่ะสำหรับใครที่อยากดูนะ เล่น2วันเลิก <coughs> ไหนอ่ะ ID หลักนี่ไง ID หลัก ที่มีน่าจะล่มจริง ครับเบส เรื่องอะไรอาร์ต ผมมีล่มผมติดตามพี่ตั้งแต่เล่นโตเกียวกูกับนาฬิกา3เส้น แล้วพี่ชอบตัวอะไรที่สุดเหรอ หมายถึงในไหนขอดูเกงไหนหมายถึงในไหนชอบตัวอะไรที่สุดอะหมายถึง รีวิวทีครับ โอ้ย ทำไมพี่ไม่เล่นเพลงดราก้อนบอลเดี๋ยวมันโหดเกิน
เป็นไงล่ะมิ่งโดนเต่าแล้วนะและคือตอนนี้ครับทุกคนผมพยายามจะให้พี่แกเข้าไปแก้ ID อีกหนึ่งรอบ เพื่อที่แกจะได้รู้ว่า ID แกโดนเปลี่ยนรหัสตอนนี้นะครับทุกคนนะผมเลยสร้าง Account YouTube แล้วก็ไปส่ง Super Chat ให้พี่แกนะเพราะว่า donate มัน donate ไม่ได้นะช่วงตอนนั้นนะครับทุกคนนะผมใช้ชื่อว่าเด็กนะหรือเด็กเฮียนะครับทุกคนนะไปดูกันเลยไป
สวัสดีครับบ้านนอนน้อยโดนแฮ็กไอสัตว์ล่าสุดกูโดนละ ยังเรามาล็อกซ้อนกูมันนะไอสัตว์
และเดี๋ยวทุกคนรอดูจังหวะพี่มิ่งเขารู้กันนะครับทุกคนนะน่าจะเป็นยังไงบอกเลยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียนมิ่งร้องมาก
ผมทำงานตากแดดหนักเพื่อมาให้พี่เลยขอให้พี่เอาไปทำบุญทำกุศล
ไอเหี้ย เดี๋ยว มีคนเปลี่ยนผ่านไอดีกูแล้วใครแม่งเอาไอดี
เอาละครับน้องๆตอนนี้เริ่มหัวร้อนแล้วครับผม
กูไป เล่นอีกวะเนี่ย โอ้ลำบากกูอีกกูจะไลฟ์กูจะหมุนกูจะแจกไอดีกูต้องมาแก้ไอดีกูอีกไอเหี้ย ไอสัตว์ เดี๋ยวหาว่าโม้อ่ะดู ไอ้เหี้ยกูต้องมาแก้ ID กูอีกแล้วล่าสุดกูต้องเข้าเมลไปดูอีก โอ้ ลำบากกูโดยแท้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแล้วเมลกูแม่งผูกอันไหนเนี่ย <coughs> แม่งไม่มีจดหมายส่งมาเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาเลยครับ ตอนนี้พี่มิ่งกำลังกู้คืน ID คืนทุกคน แต่ปัญหาคือเมลมันไม่ส่งจดหมายมาเว้ย คือถ้ากับผมแฮ็ก ID ได้สมบูรณ์แบบนะตอนนี้คือเขาเข้า ID ไม่ได้เว้ยน้องๆ
พอไอ้เหี้ยช่างแม่งก่อนไอ้สัตว์ มึงให้กูมาเยอะเกิน
คือตอนนี้สปิริตพี่มิ่งสูงมากทุกคนนะ ก็จะแจก ID ให้น้องๆก่อนแล้วค่อยกลับไปแก้ ID ตัวเองครับทุกคนนะ ผมเลยทำการส่ง Super Chat ไป 349 บาททุกคนเพื่อให้เขาแก้ ID โชว์ในไลฟ์นะครับผม
เฮ้ยเหี้ยมึงให้เยอะยังวะ มึงให้กูมาเยอะเกิน ผมติดตามพี่เนี่ยนมบัวเฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับน้องเด็กพี่แก้ไงดีอ่ะมันไม่ส่งเมลมาให้พี่อ่ะน้อง เออมันไม่ส่งเมลมาให้พี่อ่ะพี่ก็แก้ไม่ได้อ่ะพี่ไม่รู้ pass ใหม่ด้วยอ่ะ อันนี้เรื่องจริงอะนะ เนี่ยพี่พยายามหาอีเมลจากเกมวันพันอ่ะมันก็ไม่มีอ่ะ มันแก้ไม่ได้อ่ะ อันนี้เรื่องจริงอะนะ ดูในจดหมายขยะมันก็ไม่มี มันไม่ขึ้นเตือนอ่ะว่าพี่เปลี่ยน pass อ่ะ ที่มี pass กูอ่ะไอเจไม่มีไอเจ
ตอนนี้เขากำลังสงสัยว่าใครมี password ID เขาบ้างนะ ทั้งๆที่เขาส่งให้ผมรีวิวเองกับมือทุกคน แต่เขาไม่คิดถึงผมเลยเว้ย
ไม่มีมีไอแจ๊บไอ้นายคุง แล้วก็มีไอ้บาสไอ้บาสมันคงไม่ทำหรอก เออ แฮกนี่กูสาบานเลยเฮีย กูไม่มี pass ใหม่ด้วยกูสาบานเลยถ้ากูมีกูเข้าไปแล้วนี่5พยักตัวหลักอ่ะตัว175 ล้านอ่ะ ผมไม่เล่นแล้วนะ RV มึงมาเล่นนะกูก่อน เออดีเซิร์ฟ13อ่ะ175 ล้านอ่ะไอตัวเติม400,000อ่ะ เออ
เป็นแสนครับทุกคนหน้าเริ่มเสียครับผม
หายแล้วเมลมันก็เป็นเมลช่อง YouTube นี้ด้วยแต่ว่าเมล ตอนคนใหม่เปลี่ยน pass มันไม่เด้งมาให้กูนี่อันนี้เรื่องจริงเลย <coughs> ส่งไปในส่วนตัวจริงเหรอ
เหมือนตอนนี้จะเริ่มจับโป๊ะได้เลยครับทุกคนน้องในแอดมินของพี่มิ่งเขาได้ทำการเข้าไปเช็คในเซิร์ฟเวอร์ 13 ครับทุกคนไปดูกัน
55 เครื่องหมายมอมิ่งโดนนิโกเย็ดตูด
สัตว์ <laughs> กูรู้ละโอเค โอเคกูรู้ละใครเปลี่ยน password กูเต่าเชสัตว์ กูรู้ละใครแกล้งกูไอ้เหี้ย กูรู้ละ เต่าเช ขอบคุณ donate ครับเลแมน ไอสัตว์เอ้ยเต่าเชแม่งเล่นกูละ กูก็ว่า เนี่ยดู กูว่าแล้วไอสัตว์อ่ะ ไอเฮียแล้วมาเปลี่ยน pass กูด้วยนะ เดี๋ยวกูขึ้นให้ดู เดี๋ยวกูขึ้นให้ดู สัตว์โดนเกรียนจริงเอามึงดูเลย เอามึงดู ไอเฮีย <laughs> จริงแต่ตัวพี่เองอะยังจำ password ID ตัวเองไม่ได้เลยถายปันดิเวลาพี่จะหาคนเล่นอะพี่จะต้องแบบมึงลองเข้าก่อนดิเข้าได้ป่ะถ้าไม่ได้เดี๋ยวพี่จะลอง pass ใหม่เพราะพี่ยังจำ password ตัวเองไม่ได้เลย
โอเคครับทุกคนนะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนะผมบอกเลยไม่มีเตรียมนะทุกคนนะคือบอกเลยว่ากูโดนเกรียนกูโดนเกรียนกูโดนเกรียนคาไลครับทุกคนนะ ฝากไปกดติดตามช่องมิ่ง เพื่อทะยานสูง 10,000 subscribe ด้วยนะครับทุกคนนะกูโดนเกรียนกูโดนเกรียนนะผมบอกเลย มารีวิวดีนี้หน่อยนะครับทุกคนนะไอดีนี้ก็หลายท่านได้เห็นกันไปในช่องพี่มิ่งนะผมสำหรับการรีวิวดีนี้นะผมก็จะพูดไม่เยอะทุกคนนะไอดีนี้ก็เป็นซุยดิ part 2 part 2โบลอ part 2แทงท็อป part 2ฟินิก part 2ทุกคนนะ แล้วก็ซอมบี้ part 2พี่โกคสิ part 2ด้วง part 2แล้วก็ทะเล part 2ครับผมแล้วก็เป็นเมสกา part 1เกลิว part 2คิง part 2ปูแฟง part 2อะตอม part 2ครับผมแล้วก็ อัศวิน part 1เด็ก part 2ครับผมโบลอ part 1ครับผมคือแบบเดือดๆทุกคนตัวละครแบบโอ้โหแน่นมากครับทุกคนดูดิตัวละครแน่นมากผมบอกเลยใครอยากได้ก็คอมเมนต์มาคอมเมนต์มาว่าอยากได้ครับอยากได้ครับคอมเมนต์มาทุกคนนะแล้วก็ตอนนี้ผมไอเทมเฉพาะ3ดาวผมตาเฉพาะ3ดาวครับผมแล้วก็ อันนี้ก็ไอเทมเฉพาะ3ดาวผมเบอร์ทุกคนไอเทมเฉพาะ3ดาวแล้วก็ทัตสึมากิ3ดาวเหมือนกันทุกคนนะแทงท็อปวุฒ3ดาวเหมือนกันฟินิกแมน2ดาว แล้วก็ เจ้าซอมบี้แมน3ดาวผมโกก็คือ3ดาวโอ้โหอาวุธเยอะนะเนี่ยทุกคนอาวุธเยอะเหมือนกันนะเนี่ยดวง3ดาวแล้วก็เป็นทะเลลิก3ดาวทุกคนนะแล้วก็เป็นเมลสกา3ดาวแล้วก็เป็นเจ้าเกลูกันซุป3ดาวผมคิง3ดาวปู่แฟง3ดาวทุกคนแล้วก็ตอม3ดาวผมประมาณนี้แล้วก็เด็ก3ดาวนะครับทุกคนนะซึ่งตอนนี้ผมบอกเลยว่าผมเกียร์ ID มาเนี่ยผมเข้ามาอัดคลิปรีวิว ID ตอนเนี้ยเวลา 1:00 นทุกคนผมเกียร์ ID ตั้งแต่ 4:30 นะดูทุกคนเขาเข้า ID ไม่ได้เพราะผมบอกเลยผมไม่คีย์รหัสให้ด้วยเขาเข้า ID ไม่ได้ผมบอกเลยแล้วไม่ต้องร้องนะพี่มิงนะผมบอกเลยไม่ต้องร้องเข้าไม่ได้ทุกคนนะมาดูยอดเติมกันก่อน ยอดเติมตอนนี้อยู่ที่ 67,000 แบงค์ครับผมนะก็คือไปคูณ5กันเอาทุกคนนะ โคตรรวยทุกคนเติมไปขนาดนี้พี่มิ่งเอางี้แล้วผมเอาดีนี้ไปแจกให้น้องๆด้วยและก่อนอื่นทุกคนมาดูที่อันดับพลังก่อนอันดับพลังเป็นอันดับที่3เซิร์ฟเวอร์ของอันดับที่1เป็นพี่ตอสนะครับผมอันดับ2เป็นทีมพิธาได้เป็นพี่เอผมนะช่อง cast เกมสตรีมเมอร์ไทยทุกคนนะก็ฝากไปกดติดตามด้วยนะครับผมน่าจะไป1ล้าน sub เอ้ย1ล้าน sub หรือ2ล้าน sub ปีนี้นะครับทุกคนนะก็ฝากกันไปด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวก็ดูคนในเซิร์ฟเวอร์ประมาณนี้ผมนะลุงตู่ก็คือโตโต้เนี่ยโตโต้คือลุงตู่หรือเปล่าเนี่ย แล้วโดนแย่งชื่อแล้วด้วยผมบอกแค่นี้นะ5พยักหนีโดนแย่งชื่อไปแล้วโดนแย่งชื่อไปแล้วทุกคนนะแล้วผ่านด่านก็อยู่ที่7ครับผมตัวละครสุดแกร่งที่3ผมกิวที่1เป็นกิวหงิดนะทุกคนนะซึ่งกิวเนี่ยมี ตัวบั๊กสถิงสิงสถิตอยู่สถิงอะไรสิงสถิตอยู่ทุกคนนะก็คือพี่กายนี่เองทุกคนผมพาไปดูนะพี่กายไหนโทษดิโอ้โหพี่กายหงิดครับทุกคนนะ พี่กายหงิดทุกคนสิงสถิตอยู่ในกิลนี้นะครับทุกคนนะเลยคิดเอาทุกคนถ้าผมตะเกียนพี่มิ่งเอาเป็นชื่อหมอมิ่งเตะกายหงิดออกกิลทุกคนคิดเอาทัวร์จะไปลงช่องใคร หยอกเล่นครับผมหยอกเล่นนะทุกคนนะให้พี่กายเขาเป็นตำนานไปทุกคนนะในกิลหงิดนะเพราะเขาเป็นคนสร้างกิลนี้ขึ้นมาทุกคนนะ เผื่อวันใดวันหนึ่งเขาจะกลับมาเล่นนะทุกคนนะเป็นความฝันของพวกเองแหละพี่คิดว่านะก็คงอยากให้พี่กายกลับมาเล่นนะทุกคนนะมาดูที่ของดองครับผมของดองผมเลยว่าแน่นๆทุกคนนะตั๋วดำมีทั้งหมด203ใบครับผมโอ้โห รอจัดปู่บอมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับทุกคนนะ ก็เดี๋ยวไว้ให้เจ้าของใบไปจัดนะครับ เป็นประมาณนี้ทุกคนผมก็ไม่รีวิวเลยมากนะเพราะว่าหลักๆมันก็รีวิวไปค่อนข้างเยอะแล้วทุกคนนะสำหรับ ID ของพี่มิ่งนะ PVP ตอนนี้ก็ยืนอยู่ที่ 5 ของเซิร์ฟเวอร์ทุกคนนะก็เป็นมิ่งโดนเต่านะครับทุกคนนะเป็นประมาณนี้ทุกคนนะก็ฝากกันกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับทุกคนนะแล้วก็ฝากส่งผมไป 10,000 subscribe แล้วก็ฝากพี่มิ่งไป 10,000 subscribe กันด้วยนะครับทุกคนนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ